สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับน้องหยดน้ำอีกครั้งในรายการน้ำคือชีวิต ซึ่งวันนี้น้องหยดน้ำมาพร้อมกับสามสัญญาณไฟ น้องเขียว น้องเหลือง และน้องแดง ที่จะมารับหน้าที่ในการให้ความรู้เกี่ยวกับระบบเตือนภัยของกรมทรัพยากรน้ำครับ
เนื่องจากประเทศไทยของเรามักประสบกับปัญหาสภาวะน้ำท่วมและน้ำหลากดินถล่มเกือบทุกปี กรมทรัพยากรน้ำจึงได้มีโครงการระบบเตือนภัยถึงสองรูปแบบด้วยกันนะคะ คือระบบเตือนภัยสำหรับพื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำหรือที่เรียกว่าระบบโทรมาตรและระบบเตือนภัยสำหรับพื้นที่ลาดชันหรือที่เรียกว่าระบบเตือนภัยล่วงหน้า Early Warning โดยขั้นตอนการทำงานของระบบเตือนภัยก็จะเกิดขึ้นเมื่อมีฝนตกลงมาเป็นระยะเวลานานแบบนี้ สถานีเตือนภัยก็จะทำการตรวจวัดปริมาณน้ำฝนหรือระดับน้ำในลำน้ำแล้วก็ส่งข้อมูลด้วยสัญญาณ จี พี อาร์ เอส ไปยังห้องปฏิบัติการเฝ้าระวังเตือนภัยน้ำหลากดินถล่มซึ่งตั้งอยู่ที่กรมทรัพยากรน้ำกรุงเทพมหานครโดยมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานทำการวิเคราะห์สถานการณ์น้ำกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
พร้อมกันนั้นหากปริมาณน้ำฝนหรือระดับน้ำในลำน้ำถึงค่าที่กำหนดไว้ระบบเตือนภัยจะสั่งการแจ้งเตือนด้วยสัญญาณแสงและเสียงตามระดับความรุนแรงของเหตุการณ์โดยจะมีอาสาสมัครหรือผู้รู้ในพื้นที่คอยติดตามสถานการณ์น้ำและแจ้งเตือนไปยังประชาชนในพื้นที่เสี่ยงให้ทำการเตรียมพร้อมและอพยพได้ทันท่วงที
ท้ายนี้ขอฝากไปยังประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยทุกท่านให้มีความตื่นตัวและติดตามสถานการณ์น้ำอยู่ตลอดเวลาพร้อมสำหรับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ